เอาละครับผมสำหรับในช่วงบ่ายๆนี้นะครับเนาะเฮากาสีมาพอกันอีกคลิปหนึงนะครับเนาะในคลิปนี้เฮากายังอยู่ที่เลขล่างนะครับเนาะไปที่วิ่งล่าง2ตัวนะครับผมสำหรับในสูตรนี้มีเลข2ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้9กับ0นะครับกลับมา0นะครับในเลขชุดนี้เนาะ2ตัวเท่านั้นนะครับวิ่งล่าง2ตัวนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับผมในงวดนี้นะครับนอกจากงวดที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขกันหน่อยเนาะเอามาตั้งแต่28ได้เด้นะครับมาแต่28นะครับเนาะ นะครับ32นะครับมาหลัก10ออก28นะครับ ได้98นะครับมาหลัก10ออก94นะครับ ได้อีก3กับ2มาหลัก10ออก37นะครับผมสำหรับใน ชุดนี้เนาะเดินยาวเลยนะครับ ในงวดต่อมานะครับหากับ4หามาหลัก10ออกหาเก้า งวดต่อมานะครับได้0กับ9มาเบิ้ลเลยนะครับ0 0นะครับเนาะก็คือเฮาสิ บางคนกะว่าวิ่งเลยก็ได้นะครับเนาะวิ่ง2ตัวยิงล่างอย่างเดียวนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับผมได้3กับ2มาน้ำกันอาดลัดนะครับ2 3 3 2ออก3 2เนาะนะครับงวดต่อมา9กับ8 8มาหลักหน่วยออก38งวดต่อมา1กับ0นะครับออก6 1 1มาหลักหน่วยนะครับผมงวดต่อมาได้2กับ1นะครับมาน้ำกันอาดลัดอีก2 1นะครับงวดต่อมาก็ได้ตัวเก่า2 1นะครับออกไปที่หา1เลข1มาหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาก็ได้2 1อีกนะครับเนาะเลข2ไปที่หลัก10ออก2 3นะครับงวดต่อมานะครับออกไปที่2 1แล้วได้ไปที่2 1ออกไปที่หา1นะครับหา1เลข1มาหลักหน่วยนะครับมันจะได้เลขตัวเดียวกันอยู่ถึง4งวดเลยนะครับ2 1ออก2 1ได้2 1ออกหา1 1มาได้2 1ออก2 3 2มาได้2 1ออกหา1นะครับ1ก็มาอีกงวดล่าสุดนี่ได้0กับ9นะครับเนาะสร้างหมออก90จระวะนะครับเนาะออกไปที่50นะครับ50นะครับเลข0ก็มาอีกคือเก่านะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับเลข0มานะครับเฮาก็สิสังเกตว่าตัวเลขนะครับมันสิสลับกันมาเนาะนะครับ สลับกันมานะครับเนาะมันสิสลับกันมาแบบนี้นะครับเนาะ ก็มาตัวที่1ตัวที่2นะตัวที่2ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่1สลับกันมาแบบนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับผมวันที่1มีนาคมนะครับเนาะแรงวันที่1ออกไปที่8 4 7 3 7 7นะครับแล้วก็50เลขล่างนะครับการประมวลผลกันใส่หลักแสนหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างบวกเก้าคงที่นะครับได้เท่าไหร่ลบ1ก็สิได้8บวก5ก็สิเป็น3บวก0ได้3 3บวก9ได้2ลบ1เป็น1 มาอีกแล้ว ตัวเก่าอีกแล้ว โอ้ นะครับ บ่ไปใส่มาใส่ดอกศาสตร์นี่นะครับผม บ่ไปใส่ดอกศาสตร์นี่ นะครับเนาะ นะครับ ก็จะมาที่คู่ 2 1 ได้ 2 กับ 1 นะครับเนาะ 2 กับ 1 นะครับ ก็วนอยู่แต่ 2 2 1 1 นี่แหละนะครับ 1 กับ 2 2 กับ 1 1 กับ 2 2 กับ 1 นะครับ มี 9 กับ 0 ในงวดที่ผ่านมาก็กลับมา 2 1 อีกแล้วนะครับ จะเป็น 2 1 ตลอดปีหรือเปล่านะครับ ในงวดนี้เนาะ ในชุดนี้ ในเลขล่างนี่นะครับเนาะ เลขล่างนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น 21 012 นะ ตลอดปีเลยนะครับ 012 เนาะ เลขล่างยึดอยู่ตรง 3 ตัวนี้เลย 012 012 นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราสังเกตตัวเลขแล้วมันจะมี 012 012 นะครับ นี่นะครับ 0123 นะ บ่เกิน 5 นะครับ 0 1 2 3 4 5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  มีอยู่ห้าตัวนะครับ หกตัวละ 0 1 2 3 4 5 เนาะ นะครับ 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 หกตัวนะครับ อยู่นี่บ่ไปไสนะครับ ไม่ไปไสเลย 0 1 2 3 4 5 บาดที่นี่ถ้าได้ 2 กับ 1 นะครับเนาะ 2 กับ 1 บาดนี้ ในเลขคู่เด่นของเฮานะครับเนาะ คู่เด่นของเรานะครับ 2 กับ 1 พะนะครับ เด่นล่างนะครับ วิ่งล่าง 2 ตัวได้ 2 กับ 1 นะครับ ตัวเด่นนะ 2 กับ 1 2 กับ 1 อ๋อ บาดที่นี่ มีอยู่ทั้งสองสูตร ทั้งสองหลักเลยนะครับ 2 กับ 1 นี่มีอยู่ทั้งสองหลักนะครับ หลัก 10 ก็มี 2 1 1 2 หลักหน่วยก็มี 1 2 คือกัน 2 1 คือกันนะครับ นี่นะครับเนาะ มันก็จะอยู่ที่ 2 1 ถ้า 2 1 มันก็จะมีนะครับ แถว 2 แล้วก็แถว 1 แถว 2 นะครับ แล้วก็ 1 2 นะครับ ก็มีเท่านี้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 คู่ ตัดไปสี่คู่ เหลือ 14 คู่ เหลือ 14 คู่นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามัน 2 กับ 1 เด้ แต่ว่าตัวชนมานะ หลัก 10 ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเลขสองสูตรเด้ หลัก 10 ตัวนี้ ถ้ามันชน มันชน 2 กับ 3 นะ งวดนี้ มันชนมา 2 กับ 3 นะครับ คันมันบ่ชนมันสิได้เลขหกตัว ตัวนี้ มันชนมาสองตัว มันเลยได้เลขสี่ตัวนะครับ เอามาเทียบกับตัวนี้แล้วนะครับ มันก็จะไม่มี 4 มันมีแต่ 1 2 3 1 2 3 แต่ว่าตัวนี้นะครับ สองสูตรชนมานี่ก็คือเอาห่อร่วมกันเนาะ 2 กับ 3 เพราะฉะนั้นมันมาชนตัวนี้ มาชน 2 ชน2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้2นะครับชน2นะครับ แล้วก็ชน1นะ1นี่ก็ไม่ได้ชนมาเนาะไม่ได้ชนมาแต่ตัวที่ชนมาคือ2นี่ละนะ2ก็ที่แถวนี้2แถว2นี่เนาะ2นะครับ แล้วก็2แล้วมีเท่านี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8เท่านี้นะครับ8คู่นะครับมี8คู่เท่านั้นที่เป็นคู่เด่น นะครับคู่เด่นของเรามันมี18คู่นะครับ ก็เด่น8คู่นะครับ สำหรับในวันนี้เนาะ ได้ไปที่1กับ2นะครับ1กับ2นะครับผมสำหรับในเลขเด่นสูตร2ตัวนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะ มันน้อยโตมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่หลุดนี่หลายนะครับ มันเดินมาเดินมาดีๆดีๆเนี่ยครับเนาะ บัดเฮาสิเอาเนี่ย มันบ่มานะครับกับนี่คือกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีมันก็ยังมาชนสูตรหลักอยู่ มันยังมาชนสูตรหลักอยู่เพราะฉะนั้นนะครับก็เอาตัวเด่นเข้าไปนะครับเป็นตัวรองพวกที่เหลือก็เป็นตัวรองนะครับแล้วก็เบิ่งหลายๆสูตรนะครับเบิ่งหลายๆสูตรในสูตรที่เขา มาในแต่ละในงวดที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีสูตรที่เขานะครับ มีหลายสูตรนะมีหลายสูตรที่เขานะครับในเลขเด่นล่างนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ เด่นล่างสูตร5ตัว เด่นล่างสูตร5ตัวเนี่ยมันมาทุกงวดนั่นแหละเพราะว่ามันหลายตัว นะครับยังไงมันก็ต้องมานะครับ แต่เฮาก็จะเป็นแนวทางได้นะเฮาก็เอาไว้ทะเลนั่นแหละเอาไว้แลนะครับ สำหรับ5ตัวนะครับเอาไว้แลนะเลขจะโอในกลุ่มนี้ก็ว่าได้นะเพราะเราได้นำเสนอให้เพื่อนๆไป ใน หลายงวดแล้วในเลขตัวนี้แต่เฮาก็บ่อยากอันนั้นนะครับเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขหลายตัวนะครับเพื่อนๆเพิ่นก็สิว่าโอ้ เลขหลายตัวแบบนี้มันก็เข้าเด้ว่าซั่นแต่ว่าเฮาไว้ทำมึงแนมมึงซื่อนะครับเอาไว้แนมนะครับก็คือตัวนี้ เนี่ยกลุ่มเลขจะมีกลุ่มเลขอยู่5ตัวนะ เนี่ยครับเลข5ตัวแบบนี้นะครับมันจะมา1ถึง2ตัวละนะครับก็จะเดินแบบนี้เนาะเดินแบบนี้งวดมา2ตัวก็มีแต่ว่า5ตัวนี้มันจะมาทุกงวดนะครับในเลขล่างนะครับเนาะก็ดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทาง นะครับ นี่นะครับจะมาแบบนี้อันนี้เอาสูตรนี่มาเทียบเนาะ สูตรนี้ นะครับแต่ว่าสูตรนี้มันหลุดไปแล้วมันได้2กับ3ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนี่มันก็ได้ไปตัวนี้ นี่นะครับ มันได้ไปที่4 5 8 9 2นี่ครับ4 5 8 9 2มันมาหาบัดนี้ มาหานะมาหา นะครับ สำหรับงวดนี้มันได้ตัวนี้นะครับ9 0 3 4 7นั่น มันบ่มี1กับ2นะครับ บ่มี1กับ2ตัวนี้ สูตร5ตัวนี้901 903 4 7 90347 นะครับ ถ้า 90347 นะครับ ตัวนี้ มันก็จะมี 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี 9 3 7 9 3 7 นะ 9 ตัวนี้นะครับ เด่นล่าง 5 ตัว 9 0 3 4 แล้วก็ 7 นี่มันสิบ่ชนนะครับ มันจะไม่ชนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะมีเลข 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี 9 นะครับ แล้วก็มี 7 แล้วก็มี 3 นะครับ 0 ไม่มีนะครับ ไม่มี 0 นะครับ ในเลขตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ไว้ดูแต่แนวทางนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับเนาะ เราก็นะครับ เอาตัวนี้นะครับ เอาหลายตัวเนี่ย หลายตัวมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงก็จะเอามาจับนะครับ เอาหลายตัวเนี่ยมาจับก่อน แล้วจะค่อยเอาหน่อยตัวมาจับตัวเด่นนะครับ เอาตัวหลายตัวเนี่ยคุ้มไว้ก่อนนะ ครอบคลุมไว้ก่อนนะครับ ตัวที่มี 9 ก็มีตัวนี้นะ 9 9 9 9 นะครับ นะครับ แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ 3 นะครับ 4 บ่มีนะครับ ไม่มี 4 นะครับ มี 9 3 7 9 3 7 นะครับ อยู่ในนี้นะครับ มีเลข 937 นะครับ 9 ตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ 7 ตัวนี้นะครับ ก็จะมาแถบนี้ สองแถวนี้ แล้วก็แถวนี้นะครับ นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่ความน่าจะเป็นก็คือนะครับ ตัวนี้เนาะ 1719 2729 3739 ก็จะสำคัญมาตรงนี้นะครับ สำคัญมาที่หกคู่นี่นะครับ หกคู่นี้นะครับ นี่นะครับเนาะ สำคัญมาตรง 679 เนี่ยนะครับ 679 เนี่ยเนาะนะครับ ก็มี 3 ตัวนี้ด้วย 3 ตัวนี้ มี 3 มี 7 มี 9 แล้วก็ 3 หลักสิบนะครับ ถ้าเฮาสิวงนะครับ พอเฮาเอากว้างๆไว้ก่อนเนาะ เอากว้างๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้ห้าโตนี่เดินดีนะครับ ไม่มีสะดุดเลย เพราะว่ามันเป็นอย่างมันหลายโตนะครับ ก็จะไปที่ 9 ก่อนเนาะ 9 ก็จะเป็น 9 ก็จะเป็นตัวนี้ 9 นะครับ 0 บ่มีนะครับ 0 ไม่มี 0 ไม่มี 3 นะครับ 3 ก็จะเป็นแถวนี้ 3 นะครับ 3 แล้วก็ 3 ในหลัก 10ครับ 3 นะครับ 9 0 ไม่มีมี 3 4 ก็ไม่มี ไม่มี 4 แล้วก็ 7 7 ก็จะเป็นตัวนี้ 7 คู่นี้ด้วยนะครับ ก็ที่ได้ไปที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คู่นะครับ 12 คู่นะครับ ถ้าเอาตัวนี้มาจับ 9 0 3 4 7 นะครับ ถ้าติด 2 กับ 1 ก็จะเป็นแถวนี้ 1 3 2 3 มีติด 2 กับ 1 1 7 2 7 1 9 2 9 ถ้าติด 2 กับ 1 แล้วก็ 3 1 3 2 3 1 3 2 1 3 2 3 1 7 2 7 1 9 2 9 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คู่นะครับ 8 คู่ถ้าเอาตัวนี้มาจับได้ 8 คู่นะครับ สำหรับจับตกกว้างๆไว้ก่อนเนาะนะครับเอาจะมาเบิ่งสูตรอื่นๆนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ สำหรับเลขล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงก็ดีนะครับเนาะในเลขสูตรนี้นะ สูตรหลักหน่วยเนี่ยมันจะมาน้ำกันในหลายงวดนะครับ เลข2สูตรนี้ชนแล้วมันจะมาด้วยกันหลายงวดนะครับ ตัวนี้ก็1 2 3นะครับ สูตรนี้ไม่มี4นะนะครับ ตัวนี้มี4แต่ตัวที่ชนมากกับ2 3ตัวสำคัญเลย2 3นะครับ ตัวที่ชนมานะครับในหลัก10 1กับ4นี่บ่ชนนะครับเขาจับร่วมกันเนาะตัวที่ชนก็2กับ3นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้3ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ3 2 2 3 3 1 1 3ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเนาะเลขมันไม่ชนนะครับ บ่ชนกันเลยตัวนี้ครับตัวนี้บ่ชนงวดที่ผ่านมานะมันชนสูงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ มันกับบ่ชนนะครับ ถ้าจะชนมันจะไปชนที่เลข9นะครับในงวดที่ผ่านมาชนที่เลข9ในงวดที่ผ่านมานั่นตัวนี้ได้ไปที่4 5 8 9 2นะครับ แต่ว่าสูตรนั่นได้0กับ9 0กับ9นะครับเนาะได้0กับ9เนี่ย นะครับตัวชนก็คือ9ไม่มานะครับไม่มามา50นะครับมา50ถ้าเอามาเทียบนะครับ มา50ตัวชนไม่มามา50เลยนะครับ งวดนี้กับพ่อชนนะครับ ตัวนี้ใน2กับ1ตัวนี้9 0 3 4 7เอ้างวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเลขไปออกอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับเนาะจังหวัดพังงาพะนะ สัญจรนะครับเนาะสัญจรนะครับงวดนี้สัญจรไปที่จังหวัดพังงาเอาพังงามันหมายถึงอย่างน้อยเนาะ เอามาง่าง่าง่ามันคือมีโอ้ยแนวมีง่าก็มีแต่สร้างเท่าแล้วนะครับเนาะ แนวมีง่าก็มีแต่สร้างนะ สร้างมันก็หมายถึงเก้าเนี่ยสร้างเป็นเก้าเนาะ เอานะครับ29 19นะ19 29สองคู่1 29กับ19นะครับเนาะเพราะว่าพังงาเนี่ยคำว่างาเนี่ยมันหมายถึงช้างเนาะ คำว่างาเนี่ยหมายถึงช้างนะครับ ช้างนี่สิน้ำเก้านะครับ ช้างนี่มันน้ำเก้าเป็นสัตว์ใหญ่เนาะ ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับมันเป็นสัตว์ใหญ่มันสีน้ำเก่านะ29 19นี่ละเอานะครับเพื่อนๆเนาะงวดนี้สัญจรนะครับจังหวัดพังงานะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ